เป็นแรงมากอย่าเป็นแรงมาก
ปูเขียนให้หน่อยค่ะปูเอาคอเร็วเร็วปูเร็ว
สอง
เอาเอาเอาพูดทีเนี่ยลูกหลานมาเนี่
ลูกหลานมาสักการะมาขอโชคขอลาภ
ย
ขอโชคขอลาภเออเป็นยังไง
มาขอโชคขอลาภเนี่ยบอกมาที
ทำมาถูกต้องไหม
พูดทีเนี่ยลูกหลานมาขอเนี่ย ลูกหลานมาขอเนี่ย ขอโชคขอลาภเนี่ยอย่าเป็นแรงมากอย่าเป็นแรงมาก
ลูกหลานขอโชคขอลาภ
อาใจดียังปู่พ่อปู่ใจดียัง
ใจดียัง
คุยกับลูกกับหลานหน่อย
เอ้ยคุยหน่อยแน่สิมากันเยอะแยะนะเห็นไหมเขามาขอโชคขอลาภเราบอกสักหน่อยดิ อย่าแรงมากเลย
แรงมากเลย
เอออย่าแรงอย่าแรงมากเลย
อ่ะเอาเงยหน้ามาคุยกันปู่
เบนหน้ามาคุยกันก่อนดิ
ปู่ มีลำธาตุนาคราชนาคา
อย่าไปแรงมากเลยเนี่ยมาดูลูกดูหลานเนี่ยเนี่ยมากันเต็มเนี่ย
อาจจะไปแรงมากเลยอ่ะบอกลูกบอกหลานหน่อยสิอ่ะ ว่าเข้าใจ
อย่าแรงมากเลยนางทรงเขาแย่อย่าอย่าแรงมากเลย
จะได้ดัง เอาบอกให้ตรงๆสามตัวตรงๆให้ดัง
โอ๊ย
รู้ถึงไหนดังถึงนั่น
อย่าอย่าควักเลย เอาพูดออกมาดิ
ทำมือก็ได้ปู่ทำมือก็ได้
เออทำที่เนี่ยลูกหลานมากันเต็มเนี่ย เหนื่อยอย่าร้องมากเหนื่อยเหนื่อยอย่าร้องมาก อย่าร้องมาก อย่าร้องมากพูดออกมามั่งดิพูดออกมามั่งพูดออกมามั่ง พูดออกมาบ้างเร็วเนี่ยลูกหลานมาขอกันเต็มนะทางเดินทางลำบากจะตายนะ พูดจักหน่อยดิ
สอง
อุ้ยเขียน
ศูนย์ เก้า สองศูนย์เก้าสองศูนย์เก้า
พูดออกมาที่นะลูกลูกหลาน
สองศูนย์เก้า
พูดออกมาให้ได้ยินให้หมดเลยพูดออกมาเลย ไม่พูดเอาเขียนชัดๆอย่างนั้นนะเขียนชัด
ไปแล้ว
อ่ะเขียนให้ลูกให้หลาน
สมุด
ๆเออเขียนชัดๆ
เลยดิ เขียนให้ลูกให้หลาน
เขียนชัด
สองศูนย์เก้า
เลยเนาะเอาเขียนชัดๆเลยเนาะ
ๆเขียนดิเนี่ย จะได้
เอาตรงๆเลย เขียนให้ลูกให้หลานเลย
ลูกหลานมากันเต็มไง
เขียนให้ลูกให้หลานหน่อยดู
เอาเอาเอาไว้ไว้
เอาเขียน
อย่าให้นางทรงเขาเหนื่อยเลยเนี่ยนะ
อย่าให้เหนื่อย
เออ ใจ เอาบอกชัดๆหรือบอกให้เสียงดังทั้งไหนมันจะทำมือก็ได้
ลูกหลานจะได้มาช่วยทำทางเข้าให้สะดวกสบาย
เออเนี่ยทางเดินทาง
ให้ความเจริญ
จะเอาดอกบัวเดี๋ยวจะเอาดอกบัวมาให้
เดี๋ยวจะดอกบัวมาถวาย
เออจะบอกบัวไปถวาย เออ พูดสิพูด ไม่พูด แล้วทำไมจะรู้เนี่ยลูกหลานมาเยอะแยะเนี่ย
เขียนแล้วเขียนแล้ว
โอเคดีดี
อาปูเขียนให้หน่อยครับปูเอาพอเร็วเร็วปูเร็ว
สอง ศูนย์
ปู่จะเอาอะไรล่ะ บอกเร็ว
วันนี้นะปู่นะวันนี้นะ
หลานเต็มใจเลยเนี่ย
ไปต่างประเทศแล้ว
เดี๋ยว บอกมันตรงๆ สิบก็ได้สิบก็ได้
สี่
ห้าเจ็ด
น้อง
อืมอืม
ตัวนี้อะไรอ่ะ
สอง ตัวนี้ตัวอะไร
โอ้ย สองศูนย์ห้าแล้วก็ห้าเจ็ด ตัวแรกว่าเขียนสองศูนย์เก้าทีแรก อืมสองศูนย์ห้าสองศูนย์เจ็ดแล้วก็ แล้วก็นั้นสองเจ็ดสองห้า ทำไมไม่ดู
นี่ไฟข้อไฟ
ตัวล่างเหมือนห้ากับเจ็ด แต่ข้างบนเหมือนเป็นเก้า
ไฟเอาไฟ
อืมมันเก้า
เอาไฟ มีไฟไหมไฟไฟไฟไหม เอาหนูเขียนให้ป้าเดี๋ยวดิ
ต้องดูเอาในคลิปนะต้องดูเอา
รู้เรียก
เรียกเขา
เรียก
สอง
ประเสริฐ
เซต
ศูนย์เก้า
ประเสริฐ
เซต
เขย่าเขา
เขาเรียก
ประเสริฐ
ห้าเจ็ด
ประเสริฐ ป้า เร็วๆพี่คอย
เรียกหนึ่งแรง
ป้าประเสริฐ
ทูบใส่มือ
เอามาใส่มือ
สา ธุพระสงฆ์พระธรรม พระสงฆ์พระธรรมสาธุ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
จะเอาลุก
คุ้มครอง
เอารู้ได้ละ ประเสริฐประเสริฐ
เฮ้ย
ประเสริฐ ประเสริฐคะ
พูดดิ หายัง
ไปซี่ลมไฟมา
เจ็ด ขอขมา สาธุขอให้ ลูกหลานไม่ได้มาลูกดูอะไรบางขอโชคขอลาภจะได้สร้างทางสร้างอะไรให้ถนนยางเนี่ยเนาะได้มาง่ายๆสาธุ
สองศูนย์เก้า ห้าเจ็ดหรือเจ็ดห้า
สองศูนย์ห้า
ห้าหรือเก้า
ไหน
อืม
เหมือนเก้าเหมือนเก้าแล้วแต่
ไม่เหมือนเหมือนเก้าเลยเหมือนเก้ากับห้า
แล้วก็ตัดเอาแต่ว่าข้างล่างเป็นห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดเลยที่ล่างห้าเจ็ดเลย
สำคัญจะลงได้ไหม
แต่ว่าข้างบน
ที่ตัวเนี้ยตัวอะไรนะเก้าเหรอ
เหมือนเก้าค่ะเขาวน
เหมือนเก้า เขาวนหัวก่อน
เออบนย้ำจังเลยเนาะ
วนหัวก่อน
แต่ข้างล่างเป็นห้าเจ็ด
เออห้าเจ็ด
ข้างล่างห้าเจ็ด
จริง
แต่หนูว่าตรงเลขนี้เหมือนเลขเก้า
เอานมมา
มันแล้วก็เอาเป็นสองตัว
เป็นไร
เพราะว่าเขาวน
เขาเคยชงแล้วได้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนจี้กันที
เพราะว่าหนูเห็นแกวนเลขเก้า
เคยเคยชงแล้วได้ให้ให้พี่ถ่าย
นี่ ไปส่งที่ไหนมาได้นี่แม่
เพราะเห็นแกวนหัวเก้า
ที่บ้านแถวบ้านนะ
นี่
แต่ให้เป็น ก็เลยมาขอ
อืม เลขคือสองศูนย์เก้า
เออ
สองศูนย์ห้าก็ได้
เออ
แล้วก็ห้า
ใช่ใช่เหมือนกันห้ากับเก้าเหมือนกัน
แล้วก็ห้าเจ็ดข้างล่างเนาะ
อืม
ห้าเจ็ดแต่ข้างล่างห้าเจ็ดจ้ะ
ห้าเจ็ดข้างล่าง
แล้วอันที่เขียนทีแรกก็ศูนย์เก้าเนาะ
ใช่ค่ะเหมือนเพราะเพราะว่าเลขวนเก้า
ยังหวางเนาะ
ครั้งแรกที่เขียนเลย
เออที่เขียนเลย
สองศูนย์เก้า
ใช่แต่ว่าห้าเลขห้าข้างล่างแกเขียนแค่ห้าแค่อยากลงมาเลย
เออ เออ
อืม
อืมได้เขียนดูสิ
นี่เดี๋ยว
เอาน้ำเอาน้ำมาล้างหน้าสักหน่อยดู
ฮะ เขาย้ำอีกทีนะ
ใจไม่ดี
สองศูนย์เก้าไป
เออสองศูนย์เก้าเนี่ย
ใช่แต่หนูว่านี่
อืมสองศูนย์เก้า
สองศูนย์ห้าสองศูนย์เก้าเนี่ย
ใช่
อืม
อันเนี้ยแก
เพราะว่าแกวนเลขเก้า
ย้ำจริง
ครับ
วนวนหัวเยอะแต่ว่าเลขห้าตรงข้างหน้าแกเขียนแค่ห้าลงมาเลย
ๆเออ เออ เออ
แต่ว่าเรา
ข้างล่าง ห้าเจ็ด
ใช่ค่ะห้า
ข้างล่างห้าเจ็ดข้างล่างห้าเจ็ด
อืมห้าเจ็ด จะลงไปน้ำมึงนะไอ้ข้าพไอ้พญานาค
ไม่ เออ
ชื่ออะไรไม่จำ
ได้กับแม่บ่อยไหมได้กับล่างบ่อยไหม
เอ
ถูกบ่อยเลยนี่
เอ
ไม่เคยสักที
โอ้ เอ้า
เกิดมาไม่เคยสักทีเป็นอะไร
ครั้ง ครั้งแรกนี่เราจะได้ครั้งแรกนี่เรามั้งนี่
เออครั้งแรก
ไม่เคยสักที
อืมเอาละเอาละ
อืม
เพิ่งครั้งนี้ไม่เคยสักที
ครั้งแรก
อืม
เขา
โอ้ยช่างเป็น
มาจากไหนนี่มากันแม่
จะไปวัน
เนี่ย
จะไปวัน
โอ้จะมาไหว้ซื่อๆเนาะ
ลงเลย
มาน่ากลัวแท้
อืม
ลงเลย
โอ้ย
คนมีองค์กันอย่างนี้แล้ว
เออ
เนาะ
เขาเขาเขาบอกว่าเขาไม่เอาดอกไม้อันเนี้ยเขาจะเอาดอกบัว
จากถามนี่นะ จาก อืม
จะเอาทูบดำ
จะเอาดอกบัวไปไหว้พระพุทธเจ้าถ้า
ครับ
จะเอาทูบดำให้
ดอกไม้อันนี้มันเป็นจองจำเขา
มีโชคมีลาภก่อนเด้อ
อยากรู้แต่ว่าเนี่ยอยากรู้แต่ว่าปู่เนี่ยเป็นผู้เป็นนาคีนาคาแค่นั้นนะผมเนี่ย
เป็นอะไร
ผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
เขาอยู่ในวัง นี่ที่หัวเขาเนี่ยเขาปิดหน้าถ้ำเขาอยู่
จะเป็น
อืม
เขาอยู่ในนู้นก็อยู่
พญานาคอะ
ไม่ยากนะ
เออ
ในนู้นวังก็อยู่ในนู้น
ไม่ใช่งูใหญ่เป็นพญานาค
เออ
เป็นพญานาค
อยากรู้ว่านาคีหรือนาคาแค่นั้นนะผมเนี่ย
นาคา
ไม่
นาผู้ชาย
ค่ะ
ผู้ชาย
ผู้ชายอืม
เขาแต่งกายสีดำแล้วทูบนี่เขาไม่ให้เอาสีนี้เขาให้เอาสีดำมาไหว้เขา
อืม สีดำอืม
แล้วดอกไม้ ดอกไม้นี่เขาบอกว่าจะให้เอาดอกบัวมาทุกครั้ง
ดอกบัว
ก็เอาดอกไม้อันนี้มานี่มันเป็นดอกไม้ พวกลาภพวกยศมันเขาจองจำเขาโดนสาบ
และ
เขาโดนสาบมาเขาเขาต้องการดอกบัวไปไหว้พระพุทธเจ้าไปขอพรพระพุทธเจ้าให้
อืม
ให้เขาหลุดพ้นจากคำสาป
อืมต่อไปนี้เอาดอกบัวมาไหว้
ดอกบัวอยากได้ดอกบัวก็
ครับครับ
นี่เขาไปบอกว่า
ทูบดำ
ที่มาเนี่ยมาทดลองเขาว่าจริงหรือเปล่าว่าไม่มีใครเอาดอกบัวมาไว้เขา
อืม
เราไม่ได้มา
มีจริง
เอาอะไรเขา
มีจริง
โอ้ย
ต้องต่อไปลูกมีโชคมีลาภเด้อลูกจะได้เอา
เอา เออ ต้องเอานั่นเนาะแม่เนาะดอกบัวดอกบัว
บัวมา ลูกจะได้เอาดอก
อ่าขอบคุณครับนะจุดธูป
ปักเรายังไม่ได้จุด
เอาลองจุดดูเดี๋ยวเผื่อออกตัวเดียวกัน
เนี่ยจุดเลยนะที่ปัก
นี่ยังไม่ได้จุดธูปนะแต่เอาตัวเลขของแม่นั่นแหละ
เจ้านี่แหละ
ก็หลายท่านก็ว่ามานะครับเป็นนาคานะครับเป็น
เขาเป็นนาคา
พญานาค
ไม่ใช่งูใหญ่
พญานาค
เป็นพญานาคนาคา
นาคา พญานาคา
ที่โดนสาป
นะครับ ที่โดนสาปขอบคุณครับเดี๋ยวรอเลขธูป
แล้วที่เขาอยู่นะหัวเขาเนี่ยปิดปากถ้ำห่างเขานี่ปิดนี่
อืม
ปากถ้ำเขาเขาปิดหัว
ครับผมอ่ะขอบคุณครับ
เขาปิดปากถ้ำเขา บริวารเขามากมายกายกอง
จุดเอาเลยครับเด้อ
ทั้งสีทองสีขาวสีเหลืองสีดำ
จุดดอกเดียวที่ปักลูก
เต็มคุ้มน้ำหมด
อืม
เอาดอกเดียว
ต้องจุดจุดม่วงทั่วไม่ได้
ดอกนั้น
อันนี้ไปจุดตรงนั้นใช่ไหม
แล้วตอนนี้
ต้องจุดแล้วเก็บไปบัตร
เขาบอกว่าถ้ามีโอกาสเอาทองไปติดหัวให้เขาด้วย
คนละอันกัน
โอ
เออ
้
ให้มีโชคมีลาภเด้
เอาเอาใบเอาทอง
เนี่ย
เออให้เราได้
อ
เอาแผ่นทอง
เออ
อืมอืม
ไปติด
ให้เรา
คงจะไปยากหรอแม่เอ้ย
เหรอ
ข้ามไม่ได้เขาไม่อนุญาต <laughs> ไม่อนุญาต
ถ้าว่าไม่ถ้าถ้าคนเขาสามารถไปติดให้นี่ไปติดให้เขา
ครับอ๋อ
ให้เขาก้าวเพน
ครับเก้าแผ่น
เขาจะมีฤทธิ์ ข้ออะไรข้อพรอะไรจะได้หมด
ครับผม
เขาไม่ต้องการแป้งเปิงน้ำจันทร์กันหอมเอาทองติดให้เขาอย่างเดียว
ตามนั้น อืม